หมูเจ้า Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ดำดื้อแดงเกเร ดำดื้อแดงเกเรนั้นโดยแรกเริ่มเดิมที เป็นยันที่ใช้สัก มีชื่อเสียงมาจากหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ภายหลังได้สร้างออกมาเป็นวัตถุมงคลไว้พกติดตัวแทนการสัก จะมีความโดดเด่นในด้านคงกระพันแคล้วคลาด เรียกว่าดื้อด้านต่อคมมีดคมไม้ และที่เป็นที่กล่าวขวัญเล่าขานกันมาก็คือ เมื่อเวลาจะมีภัยมาถึงตัวนั้นก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนมากระซิบบอกเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนัก ตามตำนานเล่าขานเอาไว้ว่ามีสองหนุ่มนามว่าไอ้แดงกับไอ้ดำ ในเวลาเย็นๆนั้น พอแดดร่มลมตกทั้งสองหนุ่มนี้ก็มักจะมานั่งกินเหล้ากัน เสมอๆ พอรู้สึกกลุ่มๆก็มักจะชอบทำการประลองกำลังกัน โดยใช้ทั้งมีดและไม้เพื่อสำแดงเดชของดีที่มีอยู่ในตัวของแต่ละคน จนกระทั่งหลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระท่านได้มาพบเห็นเข้า ท่านจึงได้นำรูปของทั้งไอ้แดงและไอ้ดำนี้มาสักเป็นยันต์ โดยลงอักขระอาคมกำกับไปด้วย แต่ในบางกระแสก็ว่าดำดื้อและแดงเกเรนั้นมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานข้อมูลใดๆที่ชี้ชัดลงไปในเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันอีกว่าห้ามมิให้ผู้ใดทำการสักดำดื้อและแดงเกเรไว้ในตัวคนคนเดียว เพราะว่านั่นจะทำให้คนคนนั้นยิ่งดื้อยิ่งเกเรกันเข้าไปใหญ่ จะให้สักเฉพาะก็อันใดอันหนึ่งเท่านั้น ลักษณะของดำดื้อนั้นจะเป็นรูปของชายชาตรีรูปร่างกำยำ กำลังแสดงท่าทางชี้นิ้วมือทั้งสองข้างขึ้นบนฟ้า แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและมีพละกำลัง รวมไปถึงการอยู่โยงคงกระพันแคล้วคลาดนั่นเองครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม